สวัสดีครับผม CZY Gamer นะครับผมวันนี้ครับเราจะมารีวิวแผนแท็กติกของลัดนะครับผมเด็กเวียดนามสุดโกง แต่ว่ารอบล่าสุดก็ฟอร์มตกไปเนาะก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งของเวียดนามนะครับที่จะเป็นตัวท็อปของประเทศระยะยาวเลยนะครับผม ซึ่งแผนเนี่ยเราเอามาก็จริง แต่ว่ามันเป็นแผนที่เก่ามากนะครับ มันเป็นแผนเมื่อ 10 เดือนที่แล้วครับกลายเป็นว่าผมใช้แล้วเข้ามือครับคือแผนปัจจุบันเขาอะผมลองเล่นละมันไม่ถนัด เลยลองเล่นแผนเมื่อ 10 เดือนของเขาดู เอากลายเป็นว่าถนัดครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูครับ จะเป็นแผน 4-1-3-2 นะครับผมนะนักเตะที่เป็นจุดเด่นของทีมนี้จะเป็น CM 3 ตัวครับ อันนี้คือจุดเด่นของแผนนี้เลย CM 3 ตัวนะครับผมอาจจะมองเอ้ยทีมขนาดนี้แม่งเล่นไม่เข้ามือก็แปลก ไม่เข้ามือครับ ตอนเนี้ยแมนยูเซตเนี้ยกับแผนเนี้ยยังไม่เข้ามือ แต่ไปเล่น ID คนอื่นอะ เข้ามือทุกอันครับ ตอนแรกเรา full เชลซีเข้ามือไปเล่น full มิลานก็เข้ามือไปเล่น full มาดริดก็เข้ามือไปเล่น full อะไรก็เข้ามือ ล่าสุดเอาแผนนี้ไปแข่งก็เข้ามือครับเป็นแชมป์ภาคเหนือนะครับผมมันไม่เชิงแชมป์ภาคเหนือหรอกจริงๆมันแข่งแค่เชียงใหม่ครับก็ถือว่าเป็นแชมป์เชียงใหม่แล้วกันนะได้มา5 พาว
แมนยู5 พาว
ก็เดี๋ยวสานต่อนะแมนยูลิเวอร์พูลก็แมนยู5พาวต่อ หลังจากที่ได้แข่งไปล่าสุดเนี่ยผมก็เข้าใจเลยว่าแผนนี้แม่ง ถ้าจะเอาให้เก่งเลยนะครับมันมีจุดเด่นเลยที่แบบผมจะแนะนำเลยคือ3ตำแหน่งครับ3ตำแหน่งไม่ใช่ CM 3 ตัว แต่คือแบ็กซ้ายแบ็กขวากับ CDM ครับ CDM ต้องโคตรเก่งครับ จะเก่งแค่เกมรับอย่างเดียวก็ได้เลยนะต้องโคตรเก่งครับจะซ้าย3ก็ได้แต่มึงต้องโคตรเก่งครับ คือมันต้องเก่งแบบระดับท็อปพอจะ get ภาพไหมเก่งแบบโคตรเก่งเกมรับโคตรดีวิ่ง เร็วถึงเร็วมากห้ามช้านะครับเพราะมันต้องเติมขึ้นลงตลอดเวลา ซึ่งตรงเนี้ยแมนยูเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าปาร์คมันทำได้หรือเปล่าคือปาร์คมันก็เร็วโคตรอะเนาะแต่คือแบบรูปร่างมันไม่ได้เป็นเกมรับจ๋าดีเวอร์อะคือมันเป็นรับมาตรฐานเรื่อยๆน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย หมดงานอะแล้วแบ็กซ้ายแบ็กขวาของผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นด้วยครับ ถ้ามันเป็นบวก9ลูกชอก็อาจจะโอเค แต่ดาเมียนเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับแล้วแบ็กขวาของแมนยูที่เก่งในหัวผมแม่ง ไม่มีเลยนะ อาจจะต้องมาซาอุยบวก10ว่ะบวก9ก็ยังดูไม่ค่อยเก่งครับ นั่นแหละครับอาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้ผมไม่ถนัด เล่นแผนนี้กับฟูลแมนยูนะ แต่ก็ถือว่าการันตีด้วยการคว้าแชมป์แผนครับ จะใช้เป็นสมดุลนะครับผมเกมรับนะเกมรับสมดุลครับแนวกว้างแค่2แนวลึกแค่2นักเตะกองกลางนะกองกลาง CM 3 ตัว CDM 1 ตัวแล้วก็เกมรับอีก4ตัวเนี่ยมันจะกระจุกแบบ โคตรแน่นเลยครับกลางมันจะแน่นมากๆครับ นะกลางมันจะแน่นมากๆกระจุกกระจุกกันอะแล้วยิ่งเรากดดันรัวๆอย่างเงี้ย นักเตะมันก็จะวิ่งเข้าบีบแล้วกลางมันจะแน่นมากเขาส่งบอลเร็วก็จะเสียบอลนะครับผมส่วนเกมรุกครับจะเป็นต่อบอลนะครับเล่นแนวกว้าง7นะครับผมพวก CM 2 ตัวเนี่ยที่ผมใช้ซานโชกับจอร์จเบสเนี่ยมันจะถ่างออกปีกหน่อยๆนะครับทำให้แบบว่าไอ้2ตัวเนี้ย มันเล่นคล้ายๆปีกที่มา CM อ่ะอธิบายไม่ค่อยถูกเดี๋ยวต้องไปดูในไฮไลท์เอานะครับส่วนในกรอบครับในกรอบ5นะครับผมก็คือบุกกงโอเคเลยกองหน้า2ตัวบางทีกลางรุกก็เข้าไปในกรอบด้วยนะครับเตะมุม3ฟรีคิก3นะครับ เตะมุมนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะพอมันเป็น3ปุ๊บปกติเราจะใช้2หรือใช้1ใช่ไหมแต่พอเป็น3ปุ๊บก็ตัวที่โหม่งมันก็เยอะขึ้นนะครับทำให้แบบว่าได้ลูกกินจากการเปิดโหม่งเยอะขึ้น ถ้าอยากได้เกมรับที่แน่นขึ้นแต่เกมรุกจะสวนกลับได้ช้าลงนะครับก็ เท่าที่ผมทดลองมานะในแข่งเหมือนกันในแข่งผมก็ปรับตามแบบตามลูกเกมนะถ้าผมอยากได้เกมรับผมจะใช้เป็นขึ้น1ลง3แล้วก็เปลี่ยนเป็น AR2 นะ มันจะทำให้แบ็กซ้ายแบ็กขวาไม่ต้องเติมครับอันนี้สำหรับคนที่มีแบ็กกาก นะครับผมแต่ว่าเกมรุกมันจะไม่ค่อยสนุกอย่างที่บอกไปนะเพราะว่าตอนแข่งล่าสุดอ่ะมันมีแบบว่าปีไลฟ์ปีไลฟ์บวก0มาเล่นแบ็กอ่ะให้ FP มันพอดีครับ เราก็เลยต้องปรับให้มันแบบว่าไม่ต้องเติมเพราะถ้าปีไลฟ์บวก0เติมอีก4ชาติมันก็ลงเกมรับไม่ทันนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวไฮไลท์ที่ผมตัดมาก็จะเป็นไฮไลท์นัดชิงแชมป์เชียงใหม่นะครับในไลฟ์สดของช่องพี่ปาล์มวาทาลูกหนังนะ พี่ปาล์มก็ไปพากด้วยนะครับก็เดี๋ยวยังไงไปรับชมไฮไลท์กันครับ
อ่ะถึงการแข่งขันในคู่ชิงแล้ว นี่คือบรรยากาศตอนนี้นะครับ ดูครับ น้องๆที่มาแข่งขันฟุตบอลในวันนี้ครับ เป็นยังไงทุกคน ร้อนไหมวันนี้ร้อนไหม ร้อนไหมร้อนไหมร้อนไหม
ถามชงกำกวม
ร้อน
ข้างนอกร้อนพออยู่ในนี้เป็นไง ส้นตีน
เย็นไหม
เย็นเชียบ
ข้างในเย็นเพราะอะไรเพราะเรามีอะไร แอร์อะไร เอาละครับตอนนี้นี่ดูโฉมหน้าของทั้งสองทีมนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดฝั่งไหนยิงเข้านี่เฮดังๆเลยนะ เดี๋ยวมีของจะยัง ไม่ยิง
เอาเลยพี่โฟนโซโล่ไปก่อน15นาทีแรก
เดี๋ยวขอโทษนะฝั่งไหนคือน็อตฝั่งไหนคือ
นี่ไงนี่ไงมันก็ขึ้นตามสีนี่ไง
อ๋อโอเคขึ้นมานะ ฝั่งตอนนี้เป็นบอลบุกนะครับขึ้นมาของน็อตอยู่ในเสื้อสีส้มของมาดริดครับเอ็มบัปเป้ดึงจังหวะ โดนแซะนิดนึงคืนกลับมากุลิต จูดตั้งกันใหม่ขวาคิมิช ขึ้นมาที่เอดางาซา speed น็อตนี้ใช้คีย์บอร์ดเล่นนะครับจ่ายมา โรนัลโด ไหลขึ้นมา ธีรทรบุญมาทัน กุลิตขวาสุดไปที่เอดางาซา เอแดงอาซาคืนกลับมาคิมิช โอ้โหดูครับดีดสวยมากจ่ายต่อมายังเจาะไม่เข้าครับ แต่ดูการเล่นนี่ไหลลื่นกว่าผมใช้จอยนี่เป็นหลายร้อยเท่าเลยครับ จ่ายขึ้นมา
โอ้ยก็พี่เล่นไม่เก่ง
กูยอมรับแม่งเล่นยาก FC Online ไม่ง่ายไม่ง่ายแต่ก็สนุกนะครับ เลียเนลเมสซี่กระชากขึ้นมาจ่ายต่อมาในกรอบเขตโทษเอ็มบาเป้เปิดมาแล้วสกัดเคลียร์ได้ครับดน อยู่ที่รุดกุลิต ให้กับจูดเบลลิงแฮม15 นาทีผ่านนะครับยัง 0-0
แหม่เป็นฝั่งCZYได้ขึ้นเกมบ้างครับให้มาที่ลุดกุลิต แล้วไหลมาต่อแล้วโรนัลโดหลุดโอ้ย 1-0 เดี๋ยวกูดูก่อนถูกฝั่งเพราะว่าเนี่ย ไอ้ถูกฝั่งใช่ไหมอันนี้ถูกฝั่งโอเคถูกฝั่งถูกฝั่งถูกฝั่ง
ถูกนะถูก โอ้นำแล้วครับ1-0ครับมีประตูแรกในนาทีที่17ครับ
โอ้โห ไอ้หนูข้างหลังเฮครับนักแข่งบอกหูกูจะแตก
ทุกคนที่อยู่หลังนักแข่งนี้ตอนนี้ออกเพจวาทะลูกหนังนะ
ขึ้นมาบ้างครับ ทางฝั่งผู้ท้าชิงมาที่โรนโดโอ้ยโดนวิลล่าแซะผู้ตัดสินบอกฟาว อาซา อ้าวโดนเบลลิงแฮมตัดแล้วมาที่คริสเตียโนโรนโดทางกราบขวามีลุดกุลิตขวางครับเล่นกับกุลิตโรนโดกุลิตมีตัวขวาเลือกไหมย้ำทางเดิมเปลี่ยนครับไปออกซ้ายเอ็มบัปเป้แล้วชิ่งครับไม่เร่งไม่รีบให้มาที่โรนโดออกมาที่คิมมิดมีธีรทรขวางอยู่แต่ว่าเลือกคืนมาตรงกลางเบลลิงแฮมคืนคิมมิดทีนึงจะลองโยนไปข้างในไหมยึกยักเฮ้ยยาสับหนีมาได้ครับแล้วโยนโรนัลโด ชนเสาครับ โอ้โหยังละก็ยังอยู่มาที่เมสซี่ครับไหลมาต่อ โรนโดอานายยึกยักอยู่ฮึบเฮ้ยะมาที่เมสซี่ แล้วเล่นชิงกันสั้นๆแต่โดนตัดครับธีรทรมาที่ปัปเป้ครับไหลมาต่อแล้วปัปเป้ลากมาแล้วทางกราบซ้ายตัดเข้ามาข้างในให้โรนัลโดจะย้ำไหมกุลิตแล้วลองยิงโอ้โหหลุดกรอบครับพี่โฟน
จ่ายต่อมา โรนัลโด แทงมาสวยมากช่องนี้โจชัวคิมมิชเอียงตัวแล้วโอ้โห power shot แต่ว่ายิงไปไหนก็ไม่รู้ครับโดน
แล้วได้เซตขึ้นมาบ้างครับโรนโดไหลมาต่อครับ เมสซี่แทงงามงามมาเอเดนอาซาครับตามช่องแล้วตัวไกล ไอ้ กองเชียร์ทีมนี้มันย้ายฝั่งว่ะเมื่อกี้มันอยู่เยอะกว่านี้นะ
นี่ดูว่ากองเชียร์3คนด้านหลังนี่คืออยู่เคียงคู่น็อตตลอดครับ
แม่
โอ้
1-1ครับพี่บอล
เข้าทำมันสวยมากนะปาล์มนะ
โอ้โหต้องเรียกว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยปาดตามตำรา แล้วมากันต่อครับเวียร่าไหลมาครับโรนลโดอานายให้มาธีรทรข้างในแล้วลองโยนมาโอ้ยมาดินี่ก็สกัดไว้ก่อนครับเมสซี่ มีการกด pause เกิดขึ้นนะครับไม่รู้จากฝั่งไหนไหลมาต่อครับโรนลโดอานายโรนัลโดมีบันนี่ขวางโรนัลโดโดนชน ไปไม่ได้ครับต้องวนกลับคืนมาครับ ผู้ชนะเนี่ยไปตีตั๋ว final ที่เชียงรายนะครับกุลิตแล้วยิงสวนแล้วไม่มีประตูประตูล้มอยู่จังหวะนี้โอ้โหโอ้ยพ่อใจเย็นเหลือเกินมาอยู่ที่กุลิตแล้วโค้ง 2-1 ครับ โอ้โหจะเซตตั้งแต่หน้าบ้านครับพี่โฟน
โอ้และคือโดนจนได้เลยครับ แล้วเป็นใครไม่ได้ไม่อยู่ตรงนั้นนะครับเป็นรุดกุลินเลยครับดูครับ คือถ้าเป็นคนอื่นอาจจะมีสิทธิ์ไม่เข้านะครับแต่พอเป็นกุลิตไม่มีใครประกบก็เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้แล้วโดนตัดไวเลยครับเวียร่าจะได้ขึ้นเกมใหม่ครับอองรีไหลมาต่อครับคิมมิดทางกราบขวาคิมมิดปาดมาโรนัลโด โอ้โห
นี่ดูจังหวะขึ้นมาขวาครับปาดเรียดมาจุดนัดพบเสาแรกอัดเข้าไปเลยครับ CR7
โอ้โห3-1ครับดูกันต่อครับ ไม้แรกนี่ต้องบอกว่ายากแล้วครับที่จะกลับมาถ้าไม่ได้ประตูเร็วๆนี้โรนลโด ไหลมาต่อเบลลิงแฮม กุลิตเล่นกับอองรีจังหวะนี้โยกมาเมสซี่ได้ซ้ายลองปั่นติดบล็อกแล้วจะได้สวนอีกทีหนึ่งแล้วครับอองรีให้มาเมสซี่ยึกยักอยู่ครับดูว่าจะเร่งเอาประตูที่4ไหม เมสซี่เล่นกับอองรีจังหวะนี้สวยครับโรนลโด
พาบอลขึ้นมา เมสซี่จ่ายไหมกับกุลิตโอ้แล้วโดนตัดได้ครับไล่มา 3-2 ไหมจ่ายขึ้นหน้ามาโอ้แต่ไม่แม่นครับแล้วตัดมาโดนได้บอลอีกแล้วแล้วก็ power shot โอ้โห
โอ้โห
ประตูนี้โหดจริงๆ
โอ้โห แต่ต้องบอกว่าอดีต pro player นะมันก็ต้องอยู่มันก็ต้องอยู่ในแบบนี้แหละดูครับซ้ายเสียบไปเลยครับ
เอาว่าเป็นคนธรรมดาแบบผมนี่ยังยิงไม่ได้นะ
มันธรรมดาพี่ไม่เก่ง
มัน power shot นี้ยิงติดยากนะครับ แล้วกำลังจะจบเกมแล้วครับน็อตมาได้ไหมแต่ว่าโดนตัดได้ CR7 ขอสักหนึ่งลูกครับประตูที่เรียกความมั่นใจขึ้นมาหน่อยครับน็อต โคพาเมอร์ ไหลต่อมาจูดแล้วโดนดักได้สวนกลับขึ้นมาเตะสาดทิ้งแล้วเสียงนกหวีดยาวก็ดังขึ้นครับเอาละครับไม้แรกนี้เป็นดนครับเก็บไปก่อนครับชนะไป4-1แบบท่วมท้นเลยครับ
โอ้โห CZY Gamer ครับอาศัยความเก๋าครับกับลูกจังหวะที่ดีกว่านะครับในการปิดไม้แรกไปครับพี่โฟนแต่ถ้าผมว่าดูกันตามทรงนะลองโฟนตุงหมดอะ
เหรอ
เพราะว่าโฟนตุงมันจะได้เรื่องบ้ากาม
ก็ใช้คำว่า
เฮ้ยเกม2เกม2 ไปเลยไปเลย
พร้อมมาลุย เสื้อสีขาวนี่ก็เป็นดนนะครับ โดนนี้เดี๋ยวถ้าเก็บไม้นี้ไปได้นี่ก็จะคว้าแชมป์ภาคเหนือทันทีแต่ว่าน็อตตัดได้ครับเอาละครับมาด้วยความมุ่งมั่นครับเกมนี้ พลาดไม่ได้น็อตนะเน้นๆหน่อยขึ้นมาที่ CR ไม่ใช่ครับเป็น R9 ดึงจังหวะ ยึกยักไปยึกยักมา แล้วไม่ออกด้วยครับเอเดงอาซาไหลมาจูดเบลลิงแฮม กุลลิตในกรอบเขตโทษเมสซี่แต่ว่าโอ้ยังพลิกไม่ได้ เอเดงอาซา น็อตนี่เล่นกับคีย์บอร์ดนะครับ แล้วดึงจ่ายมา R9 แล้วโดนแย่งไปแล้วนะครับธีรทรนี่แข็งนะครับ
อะไรแข็ง
จู
เอ้ย stat ในเกมอะไรก็ว่าไปค่าความแข็งแกร่ง
อ๋อละ หลุดปากขอโท
โอ้ยตาย
ษ จ่ายต่อมาครับ
ช่องกูบินแล้วเนี่ย
ก็นั่นไงไม่ได้ไลฟ์ใน FC Online ไงจ่ายต่อมาครับลุดกุลิต โดนแซะครับแย่งได้น็อตจ่ายต่อมาเอ็มบัปเป้กระชากโดนปั๊มแต่ว่ายังเก็บได้เมสซี่ โอ้โหจังหวะ2นี่โดนเอาบอลกลับมาครองได้ครับ เลาะเส้นมาให้กับ CR7 ธีรทรแย่งได้ธีรทรนี่เห็นไหมแข็งตามที่บอกเลยไหมแย่งได้หมดเลยครับ
ใช่ครับโอ้ย stat แข็งแกร่ง
พาบอลขึ้นมาจ่ายต่อมาให้กับเมสซี่15นาทีผ่านครับยัง 0-0
มาแล้วครับแล้วเอเดนอาซาทางกราบขวาข้างในมีจะเลือกเยโรโดยนำก่อนแล้วครับ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยครับที่ออกนำก่อน
เอาละครับน็อตนำก่อนแบบนี้สนุกแน่นอนเลยครับโอ้โหแต่ว่ายิงสะใจเหลือเกินนะ
โอ้โหยิงคือออนโกไปตรงไหนก็ยัดกันไปตรงนั้นแหละ แล้วเกมยังดำเนินต่อครับทางฝั่ง CZY ครับตามหาประตูตีเสมอครับเวียร่าให้มา เอเลียสดอเลาะ แล้ว มาครับ เอ็มบัปเป้เล่นกับเวียร่าครับไหลมาต่อโรนัลโดไหลคิมมิดข้างในมีไหมดึงคลึงหลอกไหลมาจูดเบลลิงแฮมโอ้โหโดนตัดแล้วครับโอ้โหแต่ว่ายังตัดกลับมาได้ไวเหลือเกินครับเกมนี้เวียร่าไหลมาเอ็มบัปเป้จะลองไหมลุดกุลลิดโอ้ย1-1ครับกลับมาสู่เกม
อย่าให้มีพื้นที่ว่างนอกกรอบเขตโทษนะครับ ถ้าเป็นลุดกุลิตว่างอย่างนี้โอ้โหมีโอกาสได้ประตูสูงเลยครับและจังหวะท่ายิงนี่มันดูเหมือนแบบว่าฝืนระเบียบร่างกายตัวเองด้วยนะ
โอ้แต่ว่าเลือกมุมดีครับ
โอ้โหสุดยอดครับ จังหวะยิงยัดเข้าไป
ซ้ายคมๆ แล้วเกมยังคงดำเนินต่อครับลูกกฤษให้มาครับธีรทรทางฝั่งซ้ายเกมกลับมาสมันเกอเสมอกันมาที่เอ็มบัปเป้กดแตะหนีมาแล้วปาดเข้ามาโรนโดคลึงโอ้โหไปเข้าทางธีรทรอ่านได้ครับแล้วจะได้เล่นเกมสวนโรนโดวิล่าแล้วแทงไกลๆมาจังหวะนี้คริสเตียโนโรนโดเจอกับมารินี่คลึงดึงหลอกมาแล้วก็ค่อยๆไปครับเซตกันที่เบลลิงแฮมกันใหม่คิมมิดทางกราบขวาคิมมิดจดจดจ้องจ้องแล้วเบลลิงแฮมว่ายังไงล่ะครับจูดให้มาโรนโดแล้วโอ้โหตอกมาทีนึงปาเสาไกลโอ้ยนิดเดียวครับจังหวะสุดท้าย
เอาละครับแล้วน็อตแย่งได้ครับ หายใจหายคอได้หน่อยเลยครับขึ้นมาจูดเบลลิงแฮมตรงกลางเมสซี่เมสซี่ซ้ายขวามีครับเลือกใครเมสซี่พาบอลไปเองเมสซี่เมสซี่ดึงจังหวะนิดนึง เมสซี่ยังเอาตัวรอดได้ไหลมาที่เอ็มบาเป้เอ็มบาเป้ หาเพื่อนอยู่ยึกยักไปยึกยักมาคืนกลับมาที่ธีรทร ธีรทร เบิ้ลไม้กับเมสซี่แล้วกุลลิตนี่ขยันนะครับลงมาช่วยเล่นเกมรับด้วย เป็นนักเตะที่ต้องบอกว่าเล่นได้ก็แทบจะทุกตำแหน่งเลยครับ พลังนี่ดีมากนะครับจ่ายต่อมากุลลิต เล่นกับเอ็มบาเป้กุลลิต วิเอรา กุลลิตไปที่จูดเบลลิงแฮมบอลบุกของดนจะเอาขึ้นนำ 2-1 ได้ไหมตัวบนว่างอยู่ซัดจังหวะนี้โอ้โห เรียบร้อยนะครับยิงโล่งๆเลยอานาย
2-1ครับ และถ้าไม้นี้นิ่งพอจะปิดได้เกมนี้จะจบแต่ถ้าฝั่งผู้ท้าชิงเนี่ยกลับมาได้เรามีไม้3ไม้ตัดสินครับ
เอาละครับแต่ว่ายังมีโอกาสได้ลุ้นต่อเนื่องครับจากลูกเตะมุมทางด้านซ้าย โจชัวคิมิช โยนมาเสาแรกแล้วโคกโอ้โห CR7
3 เม็ดเข้าไปแล้วครับ
เริ่มจะยิ้มไม่ออกแล้วนะ
แหมต้องใจเย็นนะน้องนะต้องใจเย็นนะ จ่ายหักกลับอองรีอีกทีหนึ่งแล้วกุลลิตกับอองรีโอ้โหชิงจังหวะเล่นครับก็ยังเป็นทาง CZY ครับ มาที่ธีรทรแทงจังหวะนี้แล้วเมสซี่แซงให้ดูเลยครับข้างในมีเลือกไหมยังคิมมิดแย่ไม่โดนแล้วไหลมากุลลิตโอ้โห 4-1 ครับ
โอ้โหประตูนี้นี่ถือว่าขึ้นแท่นได้เลยนะครับสำหรับดนจังหวะลากมาของเมสซี่โชว์
โอ้
speed แล้วก็ดูครับตัวไกลว่างอยู่นั่นก็คือกุลลิตซัดด้วยซ้ายแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ
แหม ประตูนี้ใช้คำว่าขึ้นคร่อมถ้วยรางวัล เสียบไอ้หนูมันลีลาเยอะไปแล้วเสียบ แหมแย่งบอลมาได้ด้วยความใจเย็นสุขุมครับถ้าเป็นผมกดเสียตั้งแต่จังหวะแรกไปแล้วนี่ไงมันต้องโดนซะบ้างไปดิ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วหัว โอ้โห
โอ้โห โลไดครับจังหวะนี้
แหมยิ้มกระชากใจสาวๆไปทีหนึ่งครับ
โหดโหดเกิน
มึงโดนนะมึงยิ้มอะไร
<laughs>
บ้าบอ แล้วเกมจบเราได้แชมป์ภาคเหนือแล้วพี่โฟน
นี่แหละครับแชมป์ภาคเหนือนะครับน้องดนครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับดนด้วยครับ
โอ้โห
โอ้
CZY ครับสตรีมเมอร์นะครับ
สุดยอดครับสุดยอด
สตรีมเมอร์ FC Online นะครับ
เล่นดีมากๆครับอ่ะ
ไปเดินนำเข้าไปรับรางวัลพ่อ
ทั้งสองคนครับขอเชิญดนแล้วก็ขอเชิญน็อตครับเดินตามพี่มาเลย เอาละครับเดี๋ยวขอเชิญทั้งคู่ขึ้นมาก่อนครับ ขึ้นมาเลยโอเค
งานก็ทางการกูก็อายชุดกูนี้
<laughs> นี่ถือว่าแบบเป็นทางการที่แบบว่าไม่ทางการคุณเข้าใจไหมทางการแบบไม่ทางการ
โอ้โหแมนยู5 เผา
นี่แหละครับโฉมหน้าของแชมป์ภาคเหนือครับกับเกม FC Online ครับในรายการการแข่งขันฟุตบอล 2S Sport ไม่ใช่ต้องบอก
โอ
FC Online
้ ย
X Suzuki
เออ
U18 Championship
เออ
by วาทะลูกหนัง and 2S Sport
เออ
นี่แหละฮะ
แอนไดกินนี่
and ไดกินเป็นผู้สนับสนุนเดี๋ยวเราพูดอีกทีหนึ่ง
เอ้ยเขาขอพูดด้วยอะ
ผมรักไดกินครับ
เราล่ะ
มึงกะเอาเข้าช่องมึงแล้ว
น็อตล่ะ
ผมก็รักไดกินเหมือนกันครับผม
ก็จริงๆแผนเนี้ยมันก็จะมีข้อเสียหลักๆใหญ่ๆนะครับก็แน่นอนครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเราเติมสุด CDM เราก็เติมสุด CM เราก็เติมสุดนะครับถ้าเราโดนสวนแบบเล่นเร็วมากๆเนี่ย ก็แตก นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือข้อเสียมันมี2อย่างที่ผมจับได้นะก็คือ1โดนสวนกลับเนาะ สวนกลับไวผมว่าน่าจะเป็นกันทุกคนแหละ นะส่วนข้อ2เนี่ยก็คือการออกปีกแล้วก็เปิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเลียดหรือว่าเปิดมงนะครับทีมนี้ด้วยความที่ว่ามันแบบกระจุกอยู่ตรงกลางครับกลางมันแน่นกองหลังมันแน่นทำให้แบบด้านข้างมัน มันก็จะมีพื้นที่ในการเล่นเยอะขึ้นนะครับแล้วพอมันบีบเนี่ยสมมุติว่าคุณอยู่ปีกซ้ายใช่ไหมนักเตะเราก็จะไปกระจุกอยู่ที่ปีกซ้ายก็คือเกมรับฝั่งซ้ายของผมมันจะไปกระจุกกันแล้วทำให้ฝั่งขวาเนี่ยมันแอบโล่ง ในบางจังหวะนะครับถ้าโดนเปิดบ่อยๆก็แตกได้นะครับผม โชคดีที่คู่แข่งเขา ยังจับทางไม่ได้ครับแต่เข้าใจครับเพราะว่า1คือทีมก็แต่ละคนมันเข้ามือไม่เหมือนกันเนาะ2คือมันไม่มีโค้ชครับที่แข่งเนี่ยมันไม่มีโค้ช นะครับผม3คือหน่วงครับนะครับนักเตะที่ใช้มันเทพจริงนะมันเป็นบวก8ปีโคตรท็อปที่สุดในเกมแต่มันหน่วงครับ พอมันหน่วงปุ๊บมันก็เล่นได้แบบว่าไม่เข้ามือนะครับส่งเร็วก็เบี้ยวครับ มันแปลกๆครับคือมันไม่มีโค้ชไม่พอแบบชอบลั่น first touch อ่ะ first touch แม่งไม่มีเสียบอลง่ายเกมหน่วงมี รอบ4ทีมอ่ะ ผมสาบานนะผมไม่ได้อ้างนะ4ทีมผมได้นั่งคอม lag ครับ ใครที่มันยืนอยู่ข้างหลังผมแล้วดูผมแข่งอ่ะผมจะบ่นเลยแบบ เอียงคอตลอดไอ้เหี้ยคอม lag <laughs> มัน lag แม่งภาพมันกระตุกเลยอะแบบภาพแม่งสั่นแต่ผมนำไงผมนำแบบ 3-4-0 ไปแล้วอ่ะมันก็เลยแบบไม่ได้แบบ ร้องโวยวายอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าแบบว่าเรา lag แล้วเราโดนนำเราก็น่าจะหัวร้อนอยู่ นะครับ ก็เข้าใจได้นะเป็นงานออฟไลน์เนาะมันก็มีปัญหากันบ้างก็ประมาณนั้นครับนะเป็นแชมป์ก็พูดได้เนาะก็ตามเนี้ยครับ ชอบคลิปนี้ชอบแผนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ